สวัสดีครับ ผมชินกรพิมพิล่าครับ ที่ปรึกษากลุ่มเยาวชนฮักบ้านเกิดนาสีนวลครับ สำหรับกลุ่มเยาวชนฮักบ้านเกิดนาสีนวลนั้นเกิดจากการร่วมตัวของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาสีนวล แล้วก็มีเยาวชนในชุมชนนะครับ อาจจะเรียนหม่องอื่นนะครับเฮาก็ร่วมตัวกัน สำหรับกิจกรรมที่เฮาเฮ็ดนั่นก็สิมีหลากหลาย แต่ว่าสิ่งที่เฮาเน้นมากที่สุดนั่นก็คือการได้เรียนรู้เกี่ยวกับลุ่มน้ำสงครามที่เป็นป่าบุงป่าท่าม ซึ่งกิจกรรมที่โดดเด่นนะครับที่เฮาเฮ็ดนั่นก็คือ บูป่าหาหน่อไม้ อันที่หนึ่งนะครับ กินข้าวป่าหาปลา นะครับ ซึ่งจุดประสงค์สำคัญที่เป็นออกแบบกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมานี่ก็เพื่อที่จะให้เยาวชนในชุมชนนี่ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงและก็การใช้ประโยชน์จากป่าบุงป่าท่ามในลำน้ำสงคราม ซึ่งมีอยู่หลากหลาย แล้วก็การพูดคุยกับชาวบ้าน การเก็บข้อมูล การสัมภาษณ์นะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงของ ลำน้ำสงครามรวมทั้งป่าบุงป่าท่าม ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายส่วนด้วยกันบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดนาปรังหรือการบุกรุกต่างๆนะครับ อันนี้เด็กน้อยเขาก็สิได้เห็นวิถีชุมชน เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลงไปสัมผัส กับบรรยากาศนะครับ แล้วก็วิถีชีวิต ของคนในชุมชนอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งจากการเฮ็ดกิจกรรมของทีมเยาวชนฮักบ้านเกิดนี่ก็เฮ็ดให้เห็นถึงวิถีชีวิตและก็การเปลี่ยนแปลง ของป่าบุงป่าท่ามที่อยู่ใกล้ลำน้ำสงครามเป็นอย่างมากนะครับรวมถึงเป็นการสร้างเขาเรียกว่าเป็นการสร้างจิตสำนึกหรือว่า เฮ็ดให้เด็กน้อยได้เรียนรู้แหล่งเรียนรู้ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด ที่บางเทื่อเขาอาจจะมองข้ามไปนะครับ แล้วก็สะท้อนไปถึงว่าเอ้ยชุมชนเฮามีอีหยังดีแน่ เป็นการต่อยอดไปอีกในระดับหนึ่งว่า เด็กเยาวชนเฮาเกิดและเติบโตอยู่หม่องนี้แล้ว ชุมชนของเรามีอีหยังดีเฮาสามารถเอาไปต่อยอด และก็สร้างเศรษฐกิจในชุมชนได้อย่างจั่งใดแน่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายสำคัญ สุดท้ายมันก็สิย้อนกลับขึ้นมาตอบโจทย์ของคำว่าฮักบ้านเกิดของทีมเยาวชนฮักบ้านเกิดนาสีนวลครับ